พี่จุ๋มผมเป็นแค่พ่อค้าขายข้าวแกงผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกพี่จุ๋มหาคนอื่นมาร่วมลงทุนเถอะนะ
เสิร์ชพี่มีแกเป็นเสมือนญาติแค่คนเดียวถ้าแกไม่ช่วยแล้วพี่กับลูกจะทำยังไง นะเสิร์ชนะ
พี่จุ๋มผมก็อยากช่วยนะแต่เงินขนาดนั้นผมจะไปหามาจากที่ไหน
แกก็เอาร้านแกไปเซ้งสิไม่เห็นยากเลยเสิร์ช ฉันอุตส่าห์หาช่องทางรวยมาให้แทนที่จะคล้อยตามนี่อะไรกลับยืนทื่อเป็นต้นไม้ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ฉันคุยกับต้นไม้อยู่แล้วเนี่ย
พี่จุ๋ม
ตามใจนะไอ้เสิร์ชฉันไม่ง้อหรอก ก็ได้ฉันง้อก็ได้ นะเสิร์ชนะร่วมทุนกับพี่ซื้อหุ้นบริษัทนี้เถอะนะ เราจะได้เป็นเจ้าของร่วมกันกำไรแบ่งคนละ50-50นะเสิร์ชนะ เห็นแก่หลานนะ พี่ทำทุกอย่างก็เพื่อลูกของพี่
ก็ได้ครับพี่จุ๋มเดี๋ยวผมจะขายร้านเพื่อเอาเงินมาให้พี่จุ๋มลงทุนนะครับ
จริงนะน้องเสิร์ช
จริงครับ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรครับพี่จุ๋ม สวัสดีครับประเสริฐผู้สายครับ อ๋อได้เลยครับคุณปีเตอร์เดี๋ยวเสิร์ชจะรีบส่งสินค้าให้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณปีเตอร์ เฮ้ยพี่จุ๋มพาหลานชายผมมาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่พี่จะพาเขามาดูบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของ
ครับพี่จุ๋มยังไงในอนาคตบริษัทนี้ครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้ว
ใครบอก หุ้นของบริษัทนี้ทั้งหมดมันต้องเป็นของลูกชายฉันแต่เพียงผู้เดียว ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เห็นไหมเสิร์ชลูกชายฉันร้องเอาบริษัทแล้ว
พี่จุ๋มครับอย่าโลภเลยครับยังไงผมก็มีสิทธิ์ในบริษัทนี้ครึ่งหนึ่ง
ฮันแน่ไอ้เสิร์ชว่าแล้วแกต้องมาไม้นี้ ล้านหนึ่งเป็นเงินที่แกเอามาลงทุนฉันคืนให้
พี่จุ๋มเก็บเงินของพี่จุ๋มไปเถอะยังไงผมก็เป็นเจ้าของที่นี่ครึ่งหนึ่ง
<laughs> ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะไอ้เสิร์ชได้ นี่เป็นเอกสารที่แกเซ็นโอนยกหุ้นทั้งหมดให้กับลูกชายฉัน
พี่จุ๋มทำไมพี่จุ๋มทำแบบนี้
ฉันทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อลูกชายของฉัน
ในเมื่อพี่จุ๋มเลือกทางนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แกพูดอะไรของแกนะไอ้เสิร์ช
ตำรวจ
ตำรวจ
ขออนุญาตครับ
คนนี้แหละครับคุณตำรวจที่ปลอมแปลงเอกสารบริษัท จับเลยครับ
ครับ ขอเชิญตัวไปโรงพักครับ
อย่านะเฮ้ยอย่ามายุ่งฉันไม่ยุ่งนะเฮ้ยอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
พี่จุ๋มเอาลูกไหม
อย่านะเอาลูกฉันมา ปล่อยฉันนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับพี่จุ๋ม เดี๋ยวผมจะดูแลลูกชายของพี่จุ๋มให้
ไอ้เสิร์ชแกเอาลูกฉันคืนมานะแกวางแผนทำลายชีวิตฉันใช่ไหม
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
เฮ้ยฉันไม่ไป ปล่อยฉันนะแกจำไว้นะไอ้เสิร์ช
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพ่อ หุ้น 20%ของเรามีคนซื้อแล้วค่ะ
ตอนนี้ทั้งบริษัทเราก็ถือหุ้นอยู่แค่ 30%
30%ก็เยอะแล้วนะคะคุณพ่อ แค่นี้เราก็ไม่เดือดร้อนแล้วค่ะ
เออ หนูไปเยี่ยมพระบ้างหรือเปล่าลูก
ไปค่ะคุณพ่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนูไปทำสังฆทานกับหลวงพี่มาค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก พระท่านจะได้ให้ศีลให้พร
ค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อครับ
เดียว
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ มีคนอ้างว่าเขามีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งในบริษัทของเราครับคุณพ่อ
เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ มีอายุแล้วครับคุณพ่อ และเขายังบอกว่าเขาเพิ่งซื้อหุ้น 20% ของเราครับคุณพ่อ คุณพ่อรู้จักเขาหรือเปล่าครับ
คุณจุ๋ม
คุณพ่อคะ โทรศัพท์ค่ะ
ฮัลโหล ผมประเสริฐพูดสายครับ
<laughs> ว่ายังไงสบายดีไหมไอ้เสิร์ช
พี่จุ๋ม
ใช่ฉันเอง งามหน้าไหมล่ะแกเอาบริษัทฉันไปปู้ยี่ปู้ยำและที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยได้เงินปันผลแม้แต่บาทเดียว ตอนนี้ฉันจะคิดทั้งต้นทั้งดอก
พี่จุ๋มครับ ที่ผ่านมาผมก็โอนค่าปันผลเข้าบัญชีลูกชายพี่จุ๋มแล้วนะครับ
แต่มันไม่ใช่บัญชีฉัน ฉันจะคิดเงินทบต้นทบดอกแกเอามาใช้หนี้ฉัน300 ล้าน
300 ล้าน เงินตั้ง300 ล้าน ผมจะหามาจากที่ไหนล่ะครับพี่จุ๋ม
นั่นมันก็เรื่องของแก แต่ก็ต้องขอบใจแกนะไอ้เสิร์ชที่แกช่วยเลี้ยงดูลูกชายฉันให้ ตอนนี้ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อลูกชายของฉัน
เกิดอะไรขึ้นคะคุณพ่อ
ป้าจุ๋ม คนที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง เขากลับมาแล้วลูก เห็นที ครอบครัวเราจะหนีเคราะห์กรรมครั้งนี้ไม่พ้นแน่ๆเลยลูก
ถ้าเราขายหุ้นทั้งหมด มันก็ได้แค่100 กว่าล้านเองนะคะคุณพ่อ
เดี๋ยว
ครับคุณพ่อ
บ้านหลังนี้ธนาคารว่ายังไงบ้างลูก
เขาบอกว่า เขาตีราคาให้50 ล้านครับคุณพ่อ
50 ล้าน มันก็ยังไม่พออยู่ดี
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องหาเงินมาให้เขาก็ได้นะครับคุณพ่อเราไม่ได้โกงเขาซะหน่อย
เราไม่ได้โกงเขาก็จริงแต่พ่อรู้สึกผิดที่ทำกับป้าจุ๋มเขาแบบนี้
หนูรู้แล้วค่ะ ว่าใครจะช่วยเราได้
ใครเหรอพี่ออม ป่านนี้พี่ออมยังไม่มาอีกไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
สวัสดีไอ้เสิร์ช ไม่ได้เจอกันตั้งนานแก่ขึ้นเยอะเลยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
พี่จุ๋มสบายดีนะครับ
สบายดีหรือเปล่าแกถามคำถามนี้เหรอไอ้เสิร์ช
โอ๊ย
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ฉันคุยกับต้นไม้อยู่เหรอเนี่ย
พี่จุ๋ม
วันนี้แหละฉันจะเอาทุกอย่างที่เป็นของแก ดูสิว่าหน้าไหนมันจะช่วยแกได้
พี่จุ๋ม ทำไมต้องโลภขนาดนี้
ฉันไม่ได้โลภฉันทำทุกอย่างก็เพื่อลูกชายของฉัน แกไสหัวออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้
พี่จุ๋มไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะครับ
ไม่มีสิทธิ์เหรอ ไป
คุณพ่อ
คุณพ่อ
แก กับลูกของแกได้อยู่อย่างสุขสบายแล้วฉันกับลูกล่ะได้อะไร
โยม อาตมาขอบิณฑบาตนะ
โยม ฟังอาตมานะ เจตนาไม่ดีคือต้นเหตุแห่งปัญหา ความริษยาคือต้นเหตุแห่งความล่มจม
แม่ผิดเหรอ ที่แม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก สะสมทรัพย์สินเพื่อให้บั้นปลายชีวิตของลูกได้อยู่สุขสบาย
ถ้าเจตนาของแม่อยากให้ลูกได้ดี โยมไม่ผิด แต่การกระทำของโยมแม่ที่เบียดเบียนคนอื่น มันเป็นบาป แล้วถ้าโยมแม่ยังยืนยันว่าอยากจะได้เงิน ก็เอาบัญชีของอาตมาที่โยมลุงโอนค่าปันผลให้ โยมแม่ก็เอาไปเถอะ เพราะตั้งแต่อาตมาบวชเป็นบรรพชิต อยู่ในร่มกาสาวพักตร์อาตมาไม่เคยแตะต้องเลย
แต่พระจะไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยนะเจ้าคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำมาก็จะสูญเปล่า
ผิดแล้ว โยมไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาหรอก อาตมามีธรรมะชี้นำจิตใจอยู่แล้ว โยมแม่ ฟังอาตมานะ ตอนมาก็เอามาได้แต่ลมหายใจแล้วกายหยาบ ตอนจากเราก็เอาไปได้แต่กรรมดีและกรรมชั่ว หาได้เอาสมบัติติดตัวไปได้ไม่ จงเร่งทำกรรมดี เพื่อนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงเถิด
สาธุเจ้าค่ะ
อาตมาไปก่อนนะ เจริญพรนะโยม
เสิร์ชพี่ฝากบริษัทด้วยนะ
หมายความว่าไงครับพี่จุ๋ม
พี่จะไปบวช
ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่จุ๋ม
ขอบใจจ้ะ ไปก่อนนะทุกคน
สวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ คุณอย่าลืมเรื่องแบบการ์ดงานแต่งของเราด้วยนะ ผมอยากให้คุณเป็นคนตัดสินใจ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะค่ะคุณ อีกตั้ง6 เดือนกว่าจะถึงวันงาน นี่สนใจเรื่องที่แฟนคุณเปิดร้านอาหารใหม่ดีกว่า ลืมไปแล้วหรือไง
ไม่ลืมหรอก ที่รักของผมเปิดร้านใหม่ทั้งทีจะลืมได้ยังไงครับ
แหมทำมาเป็นพูดจาหวาน สรุปคุณจะเข้ามากี่โมง ฉันจะได้เตรียมอาหารรอ
ตอนเช้าผมไปเคลียร์เอกสารที่บริษัท ถ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมรีบเข้าไปหาคุณเลย เออ ผมจะลองชวนคุณแม่กับฝนไปด้วย ยังไงเดี๋ยวผมบอกนะ
โอเคค่ะ งั้นไว้เจอกันนะ ค่ะ
คุณแม่คะฝนขอเงินไปทำเล็บใหม่หน่อยสิคะ
โอ้ย
นะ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 
โอ้ยยายฝนจะอะไรกับแม่นักหนาเนี่ยแม่ไม่มีเงินให้แกหรอกแม่ใช้ไปหมดแล้ว
เอ้าคุณแม่พูดดีๆก็ได้ปะจะมาหงุดหงิดใส่หนูทำไมเนี่ย
โอ้ยยายฝนอย่าเพิ่งหาเรื่องใส่สมองแม่ตอนนี้ได้ไหมโอ้ยหงุดหงิด
คุณแม่หงุดหงิดอะไรคะไหนบอกหนูมาสิ
ก็แม่เซ็งเรื่องที่พี่ชายแกจะแต่งงานกับยายลูกหมูลูกพ่อค้าท้ายตลาดนะสิ
อ๋อพี่ลูกหมูนึกว่าเรื่องอะไรซะอีกจริงๆหนูก็ไม่ชอบมันค่ะคุณแม่ไม่อยากให้พี่ปีเตอร์แต่งงานด้วยซ้ำ
จริงแกรู้ไหมพี่ชายแกจะให้สินสอดมัน1 ล้านบาทเลยนะ
ฮะ1 ล้านเลยเหรอคะฝนว่าบาทเดียวมันยังเยอะไปเลยด้วยซ้ำค่ะ
ใช่และสาเหตุที่ทำให้แม่ไม่มีเงินเหลือให้แกเพราะตาปีเตอร์ให้แม่น้อยลงจาก100,000ต่อเดือนตอนนี้ให้แม่แค่90,000ต่อเดือนเองลูก เหตุผลที่ตาปีเตอร์ให้เงินแม่น้อยก็คือจะเก็บเงินไว้เป็นค่าสินสอดยายลูกหมู
แบบนี้ฝนไม่ยอมค่ะ
แม่ก็ไม่ยอม
พี่ปีเตอร์นะพี่ปีเตอร์
คุณแม่ฝนทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
เปล่าลูก
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ปีเตอร์
อ๋อครับ
แล้วนี่หนูจะไปไหนล่ะจะเข้าบริษัทเหรอ
ใช่ครับคุณแม่ผมจะเข้าไปเคลียร์เอกสาร แล้วก็จะแวะเข้าไปหาลูกหมูด้วย
ปีเตอร์แกจะไปหามันทำไมนักหนา
เอ้าก็ลูกหมูเขาเป็นแฟนผมเลยครับคุณแม่ อีกอย่างวันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านใหม่ของลูกหมูทั้งทีผมจะไปแสดงความยินดีครับคุณแม่กับฝนไปด้วยกันไหม
ไม่ แม่ไม่ไปเด็ดขาดแม่ไม่ยอมเอาร่างกายผู้ดีของแม่ไปปนเปื้อนมลพิษสิ่งสกปรกที่ร้านมันหรอก
ฝนด้วย ถ้าพี่ปีเตอร์ไปหามันกลับมาพี่ก็อย่าลืมทำความสะอาดตัวก่อนเข้าบ้านด้วยล่ะ
ฝนถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ แล้วเรียกลูกหมูว่าพี่
ไม่มีทาง
ไม่ต้องไปเข้าข้างมันเลย
ถ้าไม่เรียกแกก็ไม่ต้องเอาค่าขนมอาทิตย์นี้
คุณแม่
เอาไงพี่ให้โอกาส นับหนึ่ง นับสอง นับ
ก็ได้ ถอนคำพูดก็ได้
ถ้าคุณแม่กับฝนจะไม่ไปผมก็ไม่บังคับผมขอตัว
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด
เราทำอะไรไม่ได้เลยค่ะคุณแม่ มันชนะเราตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยค่ะคุณแม่
แต่แม่ว่าทำได้ เปิดร้านใหม่งั้นเหรอ แบบนี้ต้องเอาให้เจ๊ง <laughs> ไปลูกไปถอนทุนคืนกันดีกว่า
ค่ะคุณแม่
ไปลูกไป
ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณแม่กับน้องฝนจะมาด้วย เห็นปีเตอร์โทรมาบอกว่าไม่สะดวกมา หนูดีใจมากเลยนะคะ ที่คุณแม่มาเป็นสิริมงคลให้กับร้านหนู
โอ้ยไม่ต้องมาซาบซึ้งอะไรกับฉันนักหรอก ฉันแค่อยากมาดูสภาพ คนที่ตาปีเตอร์หลงผิดจะแต่งงานด้วยก็เท่านั้น
ร้านใหม่พี่ก็หรูดีนะคะพี่ลูกหมู ไม่ทราบว่าหลอกเอาเงินพี่ปีเตอร์ไปเท่าไหร่ล่ะคะ
เปล่านะฝน ร้านนี้เป็นเงินของพี่ทั้งหมด แล้วอีกอย่าง ตั้งแต่พี่คบกับปีเตอร์มา พี่ไม่เคยเอาเงินเขาแม้แต่บาทเดียว
พอพอฉันไม่อยากฟังฉันจะสั่งอาหาร หลบ นั่งลง
เอ้าพี่หมูเร็วๆสิเอาเมนูมายืนอ้ำอึ้งอะไร
ได้ได้ นี่ค่ะ
ถอยออกไปอย่ามาใกล้ โอ้ยกินอะไรดีลูก
แล้วแต่คุณแม่เลยค่ะสั่งเลยค่ะ
ซีซ่าสลัดหนึ่ง
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ชุดข้าวเกรียบหนึ่ง
เกี๊ยวกุ้งสอง
ปลากระพงนึ่งมะนาวหนึ่ง
ทอดมันกุ้งหนึ่งเอ๊ะเอามาสองเลย ไก่ย่างเทอริยากิหรือไก่อบน้ำผึ้งดีคะคุณแม่
จะเลือกไปทำไมล่ะลูกก็เอามันมาทั้งสองอย่างนั่นแหละ
โอเคค่ะ เอามาด้วยนะพี่ลูกหมูอย่างละหนึ่ง
ได้ฝน
ยังสั่งไม่เสร็จ หมูทอดกระเทียมข้าวผัดอเมริกันกุ้งอบวุ้นเส้น
ผัดเปรี้ยวหวานไก่กะหล่ำปีทอดน้ำปลาหมึกผัดไข่เค็มเอาอะไรอีกดีคะคุณแม่ฝนคิดไม่ออกแล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้ลูกเอาไว้ก่อน เพราะยังไงเราก็สั่งได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะคุณแม่ ว่าแต่สั่งกันมาเยอะขนาดนี้จะทานกันหมดเหรอคะ
เอ๊ะนี่เธอทำไมพวกฉันจะกินไม่หมด
นั่นสิอย่ามารู้ดีไปกว่าพวกฉัน
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ หนูแค่เป็นห่วงกลัวอาหารจะเหลือเฉยๆค่ะ
แหมแหมแหมจะแต่งงานกับพี่ชายฝนอยู่แหละยังจะขี้งกอยู่ได้
ไป รีบไปทำอาหารตามที่ฉันสั่ง
ค่ะคุณแม่ รออาหารสักครู่นะคะ
โอ้ยหงุดหงิด ไม่ต้องเสียดายหรอกเอาอันใหม่สิลูกเราสั่งได้ไม่อั้นกินสุรุ่ยสุร่ายได้เลย
ค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ ของที่เราสั่งไปยังเหลืออีกใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ลูกยังเหลืออีกเกือบ10 อย่างเลยกินเยอะๆเลยนะลูกเอาให้สะใจพวกเรานี่นี่ไก่ย่างไก่ย่างกินเลยกินเลย
ค่ะ
ซีซ่าสลัดได้แล้วค่ะ อาหารที่เหลือกำลังเร่งทำอยู่นะคะ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
อืม เดี๋ยว เธอจะทำอะไรของเธอ
ก็จะนั่งรอปีเตอร์มาไงคะคุณแม่
ฉันไม่อนุญาตให้นั่งร่วมโต๊ะกับพวกฉัน ถ้าจะนั่งโน่นพื้น
เอาสิพี่หมูนั่งไหมพื้นอ่ะ
หนูไม่นั่งก็ได้ค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ อาหารที่เหลือหนูว่าห่อกลับดีกว่า หนูกินไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่ม
อืมก็ได้ ค่อยกลับไปกินต่อที่บ้าน นี่
ค่ะคุณแม่
คิดเงิน
ค่ะ ทั้งหมด 7,224 บาท หนูลดให้พิเศษเหลือ 5,000 บาทค่ะ
อะไร ทำไมต้องลด
ก็ฝนกับคุณแม่เป็นครอบครัวของปีเตอร์ไง
ไม่ ลูกฉันหมายถึงจะลดให้ทำไม ในเมื่ออาหารมื้อนี้ เธอต้องเป็นคนจ่าย
ขอบคุณนะคะพี่หมู ใจดีจังเลยอะนะคะคุณแม่
ใช่ลูก ขอบใจนะที่เลี้ยง
อะไรกันคะคุณแม่ หนูยังไม่ได้บอกเลยนะคะ แล้วอีกอย่าง ร้านหนูก็เพิ่งเปิด กำไรก็ยังไม่มี ทุนก็ยังไม่ได้คืน อย่าตัดทางทำมาหากินหนูแบบนี้เลยนะคะคุณแม่
พูดไปก็เปล่าประโยชน์ ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ ดีซะอีก ถ้าร้านเธอเจ๊ง แล้วลูกชายฉันเห็นความล้มเหลวของเธอ ดูสิตาปีเตอร์จะยังแต่งงานกับเธออยู่ไหม
มันน่าเสียเลยค่ะคุณแม่ <laughs> ไม่ร้องนะคะพี่หมู อ่ะนี่ทิชชู่ซับน้ำตา
ไม่หรอกค่ะ ปีเตอร์เขารักหนูด้วยใจ ไม่ได้ดูคนที่เปลือกนอกเหมือนคุณแม่กับน้องฝน ถ้าเขาเห็นหนูลำบาก เขาก็คงอยากจะช่วยเหลือ ไม่ใช่ย่ำยี
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ น้ำฝนไปจับมันไว้
ค่ะคุณแม่
ฝน
โดนแม่ฉันแน่
คุณแม่
คราวนี้แกโดนฉันแน่ยายปริงทะเล
ปล่อยนะฝน
ไม่ปล่อย พี่ต้องชิมฝ่ามือแม่หนูก่อน
หยุดนะครับคุณแม่ ฝนปล่อยแฟนพี่เดี๋ยวนี้นะ
แม่
เป็นอะไรไหมคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ปีเตอร์ ยายลูกหมูมันว่าแม่กับน้องแกยังจะเข้าข้างมันอีกเหรอ
ฝนว่ายกเลิกงานแต่งไปเลยดีกว่าพี่ปีเตอร์
พี่รู้นิสัยครอบครัวตัวเองดี และพี่ก็รู้นิสัยของแฟนพี่ดีเหมือนกัน ลูกหมูเขาไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาด ลูกหมู ชอบไหม
ชอบค่ะ
แกทำอะไรของแกตาปีเตอร์
นั่นสิพี่ปีเตอร์
ผมแต่งงานกับลูกหมูแล้วครับ และผมก็จะเพิ่มสินสอดให้ลูกหมูจาก1 ล้านเป็น2 ล้าน
ปีเตอร์
3 ล้าน
พี่ปีเตอร์
5 ล้าน
ก็ได้ แม่ยอมก็ได้
มันควรจะเป็นแบบนั้นแหละครับ เพราะการเลือกคู่ชีวิตผมต้องเลือกด้วยตัวเอง ถ้าเจอคนที่ดีกับเราแล้วก็ต้องรักษา ไม่ใช่ริษยาด้อยค่าเขา เพียงแค่คำว่าไม่ชอบนะครับคุณแม่
แม่เข้าใจแล้วลูกแม่ขอโทษ
ฝนก็ขอโทษค่ะพี่ปีเตอร์
เสียดายสินสอดเพิ่มไปตั้ง5 ล้านถ้าเรายอมตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว
จริงค่ะคุณแม่
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 